อ่าสามีเนี่ยภรรยาทำทุกวันอยู่แล้วรู้สึกยังไงบ้างในการกราบสามีที่ภรรยาทำ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือความอ่อนน้อมที่เรามีให้กัน
อืม
ไม่มีไม่มีอะไรกังขา
อืม
มันเกิดจากความรู้สึก เรานี่ภูมิใจว่าเมียเราผ่านได้ ถ้ากราบเราได้
อื
เพราะเราเรานี่ยอมรับผิด
ม
แล้วก็ไม่มีอะไรติด
อืม
แต่แต่เมียน่ะติด
อ๋อ
เหมือนที่คุยกับอาจารย์ไป
เออ
คุยกับครูเอเนี่ย
อันนั้นไม่เป็นไรอันนั้นเราเคลียร์กันแล้วนะแต่ตอนที่เรายังไม่กราบกับกราบรู้สึกต่างกันยังไงคะตอนที่ยังไม่กราบกับวันนี้ที่มากราบเนี่ยรู้สึกต่างกันยังไงกับผู้หญิงคนเดิม
ครับ ครับ ความรู้สึกเหมือนเดิม
อืม
คือคือรู้รู้สึกว่าเมียนี่เป็นคนที่น่ารัก แต่เขามีทิฐิสูง
อืม
เขาลดไม่ได้
อืม
ผมเลยมองว่าถ้าเกิดลดไม่ได้เดินไม่ได้ ไปต่อไม่ได้
อืม
ยังไงก็ปิดปิดประตูแน่นอน
อืม อืม
เพราะจุดนี้มันจะปิดหมดทุกอย่าง
อืมอืมอืม
คนเป็นใหญ่เป็นโตคนจะสูงมันต้องมีใจเมตตา
ถูกต้อง
มันหนีหนีหลักนี้ไม่ได้
อยากอยากจะสูง เอออยากจะสูงต้องมีใจเมตตา
ไอ ไอเรานี่ยอมรับผิด
อืม
แล้วก็ไม่มีอะไรติดเราก็บอกตลอด
อืมอืม
ก็เคยบอกว่าถ้าอยากไปต่อหรืออยากสูงขึ้นหนูต้องลด
อืมอืม
ลดอุปทานที่ยึดมั่น ต้องลดให้ได้
อืม
ถ้าลดไม่ได้ไปไม่ได้
แหม พูดเหมือนพระเลยเลย
ครับ
อุทัย
อ่าจริงๆไอ้คือ